นิทานอีสปเรื่อง เทพจารย์จูปิเตอร์กับลิงหางด้วน
วันหนึ่ง เทพจารย์จูปิเตอร์ได้เรียกสัตว์ที่อยู่บนสวรรค์ให้มาประชุม พร้อมนำลูกๆมาเพื่อให้ลงความเห็นกันว่า สัตว์ตัวใดมีลูกที่น่ารักและงดงามที่สุด นางสุนัขจิ้งจอกได้พูดขึ้นว่า ดูสิ เจ้ากระต่าย ลูกของข้าน่ะมีขนสีทองเป็นประกายงดงาม ทำยังช่วยล่าสัตว์ได้ตั้งแต่เด็ก ลูกของเจ้าทำได้ไหมล่ะ แม่กระต่ายจึงตอบกลับไปว่า แต่ว่าลูกของข้าน่ะ กินแต่อาหารมังสวิรัติไม่กินสัตว์ด้วยกันเองเป็นอาหาร อีกทั้งยังตัวเล็กและน่ารักมากด้วย ในขณะที่สัตว์อื่นๆกำลังคุยโอ้อวดถึงความงามของลูกตนเอง เจ้าลิงหางด้วนกลับนั่งโอบกอดลูกของมันอย่างเงียบๆ ด้วยความรักและความอบอุ่น เมื่อเทพจารย์จูปิเตอร์เห็นสัตว์ต่างๆ ได้แต่ริษยาซึ่งกันและกัน จอมเทพจึงตัดสินใจให้ลูกลิงน้อยของเด็กหางด้วน เป็นผู้ที่งดงามที่สุดบนสวรรค์ และกล่าวต่อหน้าบรรดาสัตว์ทั้งหลายว่า ความงามที่แท้จริงนั้นคือความรักที่แม่มีต่อลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แม่มีให้ลูกเป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าสิ่งใดๆในโลก